สวัสดีครับนี่คือรายการ The Black Blood ครับโปรเจกต์นะก็ตอนนี้อยู่กับผมดิชิน่าเหมียว แล้วก็เพื่อนๆนะแนะนำทิศตัวกันเลย
สวัสดีครับผมธนาเชยเย่
เอาคนต่อไปครับ
ระวัง
มาตัว
มึงอะ
หัวบี้ครับหัวบี้หัวบี้
หัวบี
สวัสดีครับแทนครับ
แทนหมาไม่แดก
ครับ ดีจ้า
แน่นอน
ดี
โอ้ยเฮียแดกด็อกเทิร์น
คนดีจ้าเบามากเสียงนายเบามากบอกตรง
โอเค
เย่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 
โอ้ยใครเขาทักกูอีกเนี่ย
กัน
ก็แทนกับดีจ้านี่ไม่รู้เป็นสมาชิกใหม่ใช่ปะใน
โอ้กูบอกผู้ชายอยู่
The Black Blood
ใช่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 
โอเค
ที่แล้ว
วันนี้เรามาเล่นหนูมิคุหรือหนูโซน่านั่นเองนะฮะ
มึงเป็นหนูเป็นคนวะน่ะ
โอ้ยเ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 อ้ย
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
คือตัวที่ผมเล่นเนี่ยผมเพิ่งหัดเล่นเมื่อกี้เลย
มานะเดี๋ยวให้ดู
ไม่ใช่เมื่อกี้กูเห็นมึงเพิ่งกด
ไอตวงไอตวงไอตวง
คือกูเพิ่งกด
ไอ้ตัวไป
ไอตวงอันนั้นนี่คือคุณตวงนะสกิน เขา
ไอ้เหี้ยตัวกูรู้แล้วทำไมไม่เอาไอ้นั้นไม่อยากออกกล้อง
อาจจะ แล้วก็นี่คือ
เนี่ย
ดีจ้านะเล่นอะไรนะชื่ออะไรวะ
ตาเลนตาเลนตาเลน
กาเลน แล้วก็แท
ผมเล่นน็อกเทิร์น
นเล่นซินเฉาซินเฉา
ซินเจ้าซินเจ้าผมเล่นน็อกเทิร์น
เฮ้ยเรียกจินจีนหน่อยดิ
อาจารย์น่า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  ชินโซอ่ะ
เอ้ยไปไปไปบนไปบนไป
ซินโจ อันนั่นไง ไอตัวไม่มาพ่อตายตัว
โดนไล่แล้ว
นี่ตัวซานาเชอร์นะเป็นตัวเงาดำๆนะเหมือน
เป็นน็อกเทิร์นนะน็อกเทิร์นชื่อน็อกเทิร์น
ดำดำ ดำเหมือนตัวจริงหรือเปล่า
เป็นอะไรสักอย่าง
ไอเรียกง่ายๆหรือว่าไอ อะไรเดีย
ไอ้มืด
เออมึงคิดออกค่อยๆเสริมหากูแล้วกัน
ไอ้มืดไอ้มืด
ไอมืดกันแล้วกัน
ไม่เขาเรียกว่าอสุจิมึงดูหางดิ
โอ้
เดี๋ยววันนี้
ทำไมโอ้มันบูดไหมเนี่ย
ไม่รู้นะ
กูลองดิ
ไหนจะบูด
โซน่าผมจะมาลองเล่นสายคิวดู
แง่
อี
ไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งซื้อ นี่ไง
เพิ่งซื้อหรือมันแจกฟรี
เออนั่นเพิ่งจะมันแจกฟรีนั่นแหละไอ้เหี้ยกูขอโทษครับ
เพิ่งซื้อ
พึ่งไหนพึ่งไหน
พึ่งไหนพึ่งนั่นแหละพึ่งนั่นแหละพึ่งซื้อ
เอาเรา
ยิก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 ป้อม
อุ้ยปอกว่ะอุ้ยโซน่าปอกว่ะ
พึ่งซื้อซื้อพึ่งซื้อ พึ่งซื้อ
เอื้อสตันอ่ะแม่ง
พึ่งซื้อ
เยสเฟิร์สบัต
โอ้คุณตัวหัวบี้ฟื้นบัตรไปแล้ว
หัวบี้ หัวบี้ ไอ้เหี้ยตัวมึงมาช่วยกูก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
หัวบี
ตูม
เหี้ยกูขอ
พึ่งซื้อพึ่ง
กูเยี่ยม
เย็ดเย็ด
ซื้อพึ่งซื้อใช่ไหม
เพิ่งซื้อที่อะไรกูได้ข่าวเพื่อเขาแจก
โอ้โอ้ตาย
ตัวกูอะ
พึ่งซื้อมึง
ดีจ้าดีจ้าพูดหน่อยก็ดีนะ
ดีจ้า
อะฮะ
มึงไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้นะจริงๆอะ
มันกำลังเมาตดอยู่
ดีจ้าเป็นผู้หญิงนะฮะไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
เป็นกระเทยฮะ
เป็นผู้ชายนะครับแต่เสียงผู้หญิงนะ
เป็นสาวดุนสินะ
เป็นผู้ชายนะคะใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยกูไม่ได้การใช้คริส
ดีจ้าเป็นสาวดุนสินะ
ก็เป็นหนุ่มดุนเว้ย นะ
ดีจ้าเงียบตลอดเลยอ่ะ
หนุ่มดุน
มันนั่งเงี้ยโอ้ยเหี้ยไอตัว
โอ้ย frame rate ตก
กูกลับบ้านแล้ว
โอ้แม่ง
frame rate ในเกมเท่าไหร่ก็ frame rate FPS แบบก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> ตามนั้น
กิโลเท่าไหร่
10
โอ้ยเจ๊วอลวิกกับลีโอน่าวะ
60
ชั่ว
เท่าไหร่นะ
เหลือ10อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยตวงรีบมาตวงมีทั้งวอลวิกทั้งลีโอน่าเลย
11
กูมาแล้ว
นี่โจมตีระยะไกล
อีหลบไงหลบไงดิจิตอลอ่ะ
มาดิมาดิ come on come on come on
มาใคร
come on come on hey you
เยี่ยม เยี่ยม
โอ้ย กระตุกอ่ะ
come on
เยี่ยมอุ้ย
เหลือ8แล้วก็เด้ง
โอ้ยจะตาย
วิ่งอ้อม อ้อมอ้อมไม่ได้ไหมไม่ได้
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อ้อมพี่มึงกับซันมันอยู่ล่างนี่เอ้ย เฮ้ยมันอยู่ดีกระตุกวะ
จะตายแล้วก็กูเป็นคนสร้างห้องกูกระตุกคงกระตุกตามมั้ง
ไม่รู้
โอ้กระตุกสัตว์เลยอะกระตุกสัตว์เลยอะ
เกี่ยวปะวะ
กระตุกสัตว์เลยอะโอ้กระตุกสัตว์เลยอะ
ไม่ไม่อย่ายุ่งกับกู อย่า
บายเอาละครับคนเรา
กระ
ตายเป็นรายที่
ตุกสัตว์อะ
มาเอ้ยเชี่ยค้าง
2
ค้างเลยอะ ตายแล้ว
<laughs>
โอ้พี่โอ้ย
อ๋ออย่ารีบตายกันสิ
กระตุกสัตว์เลย
กระตุกสัตว์กระตุกสัตว์
โอ้ยเหี้ยเน็ตหลุด
ไม่เน็ตหลุด
ซันเน็ตหลุดไปแล้ว
ยังไม่หลุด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 
บาย
เกือบหลุดเกือบหลุด
ปิด ออกปิดโปรแกรมเลย ปิดตัวโปรแกรมที่มีอยู่
ปิดหมดแล้วเนี่ย
กูต้องปิดกาลีนาทอล์กด้วยไหม
เออ เอาไปทีเอสมาไหมเนี่ย
ปิดได้ก็ดี
ต้องปิดกาลีนาด้วยใช่ปะ
กระตุกสั่นเลยแหละ
เออเอามาก่อน
โอ้พี่โอ๊คแบบตั้งแต่เล่นมาไม่เคยกระตุกขนาดนี้มาก่อน
เอ อ
ปัด
นี่ได้คิวเฉยพอป้อมช่วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
วิกระตุกอะ frame rate เหลือแค่10เองอะไม่เคยกระตุกขนาดนี้มัน
frame rate ผม60แต่ผมกระตุกสัตว์เลยเมื่อกี้
เป็นที่เน็ตหรือเปล่า
ไม่ใช่เน็ตกระตุกเพราะไม่สั่นนี่น่าจะเป็นเน็ตเหรอ
น่าจะเน็ตละมั้งไม่รู้สินะ
ขอวิ่งกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยภาพกูเท่าไหร่วะดูแป๊บ
โทษโทษโทษเมื่อกี้น้องมา
ดีนะกูยังไม่ได้ ulti แดกหัวตัวไหนไป ไม่งั้นลมเสียวันนี้อีก เวลาตายแล้ว stack มันจะหายไปครึ่งหนึ่ง
เล่น
ลมเสียเลย
เล่นเอาความเร็วก็แล้วกันตัวนี้
เออเร็วๆหน่อยก็ดีรู้สึกว่ากระตุกมากเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมปรับปรุงนะกระตุกจริงๆเนี่ย
วันนี้ทำอะไรได้วะ
ใบ กระตุก มึงกระตุก
เอาการเล่น
กระตุก
ตาย
กระตุก
เออใบกะเลนไหวไหมจ๊ะ
โกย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 
เฮ้ยเยี่ยมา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 เออมา
ไหนแล้ววะ
เครียด
ไปไหนมันอยู่ข้างล่าง
โอ้มันไอหัวบี
อ๋อเหรอ
ไอ้ควาย
เริ่มไว
กูขอโทษครับ
แม่งก็เดินหนีกูจังเลยมันเดินตามหลังกูสองตัวก็หนีกูจังเลย
เอ้ยมาช่วยคิวกระตุกเนี่ยไปยังกระตุกเนี่ยอินดี้
กูกำลัง ไม่เป็นไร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 
เฮ้ยเอาซันมาซันมาเอา
โอ้ซันมึงมากดอ่ะ
ผมไม่เอาอ่ะผมไม่อยากได้หมา
ไอ้เชี่ย
อ๋อ
มาเอากูมากูเป็นโซน่าผู้หญิงก็ได้ไอ้สัตว์ทุย
เฮ้ย
ดัก
ลมเสียมึงมากกันสองรอบแล้วสองรอบแล้ว
พวกนี้ก็น่าจะเล่นไม้ขวานจริงๆ
ไม้ขวาน
เดินหนีศัตรูเหี้ยสุดยอดมากเป็นอะไรที่
สกายทอ
เทพซ่าไง
ไม่เสน่ห์ แล้วปล่อยให้กูโดนตีเหี้ย
นี่ป้อมแล้ว
อ๋อได้โอซาเทพ
ว้าตัวหน้าใส่คิวเยสโหด เถื่อน
อ้อมเลย
วิ่งไปละบาน
เออ
อย่ารีบอย่ารีบการเลนจ๋า
แม่ง เดินหนีศัตรูโอ้ย
กูขอโทษ
<laughs>
ไม่อย่ายุ่งกับกูเลย
มีอยู่สองคนนะไม่ต้องห่วงเล่นบนล้วนๆ
เดี๋ยวไปหกไปช่วย
เอาสิเอาสิเอาสิคิวสิคิวสิคิวคิวมัน
เฮ้ย ได้ motherfucker
คิวมันคิวมัน
เฮ้ย
เยี่ยมเราเป็นแค่ตัวซัดไง
อย่างที่บอกครับว่าได้
ไปหกแล้ว
กูเกลียดมึงซัน
โทษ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 ไปตัด
เราไป
อย่า
ตัวหน้าให้
ดูสภาพหน้ากากข้างล่างมั่ง
ให้มีเขาหลังนะ
ฮะ
ที่มึงเดินหนีศัตรูและปล่อยให้กู
เอา
โอ้ยตายตายตาย
โดนตีเนี่ย
กูขอโทษ
สิ้นชีพ ตอนนี้นะครับสกอร์ตายไปกี่คนแล้ววะ
วอลวิกวอลวิกวอลวิกตัว
5-9
5-9
เดี๋ยวนี่มีใครตายมั่งมี
ไม่ใช่9-5วะมี
มีผมตายไป
ดีจ้าตายไป
ตวง
สอง
ดีจ้าตายสองตวงตายสองแล้วก็คุณแทนตายหนึ่งนะผมกับซันยังไม่ตายเยสเทพไงเทพจ้า
กูเทพไงเทพไงเออเทพไง
มึงเดินหนีคีบไงแล้วปล่อยให้มันตีกูนี่แหละ
สวัสดีวอลวิก
เดี๋ยวผมจะไปกินโลลิก็แล้วกัน
ฮัลโหล
แหลกตัดเลยไอตอนแรกแหลกอันที่สอง
เอ๊ะ ไป
เอาไป
ซันไม่ฆ่ากู
เก็บเวลข้างล่างก่อนดีกว่าแต่นะ
กระตุกสัตว์บอกตรงอ่ะ
โอ้เช่นเร็วน่ะ
เฮ้ยแต่กระทืบนี้มันเท่ดีว่ะเท่กระทืบของ
โอ้ตัน
skin ตัวมันเป็นเหมือนแบบ
มันเอามีดพื้นแล้วระเบิด
เท่เท่
ใช้พลังคลื่นเสียง
ซัน
โอ้ซัน
กูสดเนี่ยกูสดเนี่ย โอ้ช่วยหน่อย
ตายตาย
เอาไปตัวเอาเลยเอาเลยกูให้
มึงเอาตัวหลังดิ
โอ้โดน
โอ้ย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 
โอ้เชี่ย
กระตุกอะครับ
เอ้ากดผิด
ไอ้เหี้ยหมาไปหมาหายในชู้แล้ว แม่ง
เยสดีจ้าคิวแล้ว
มาอยู่นี่
หมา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  เรียบร้อยกัน
ชัดดาวปิดเครื่องครับ
หมาแล้วมึงหมามาก
อ๋อมึงด่าหมางี้มึงมาต่อยกูเปล่า
หมาหมามึงมาต่อยกูตัวเปล่าสัตว์
สดสด
กูเดี๋ยวเลือดเต็มมั้งเนี่ยกูมาแล้วมาต่อยกูดิ
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวเลือดเต็มไม่วิ่งมาดิมาต่อยกูดิ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้พี่ผมไม่รู้
เอาล็อกเทิร์นเกิดแล้วไม่เห็น
ทำไมต้องเนอด้วยอะ
ผมไม่รู
ผมไม่สู้
้
ทำไมต้องเนอเนี่ย
ผมโมบี้ครับ เนื้อคืออะไรวะ
ผมไม่ได้เนย
เนอเนอ
ช่างแม่ง
ผมโบบี้
เนอไม่ใช่เนิร์ด
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวมึงระวังไว้หมาเดี๋ยวกูยัดเต็มตะกี้
ก็ทำเสียงเนอเนอ
ตวงลีโอน่าเหลือตัวเดียวเว้ย
เลย เดี๋ยวจะเฮ้ย เดี๋ยวกูยัด damage เต็มตากีเลย
โอ้ยรีบดันไปนะข้างล่างอ่ะ ไอ้ยาตีโดนไปวะ
เต็มตากี
ตาม
เต็มตากีเต็ม
ตาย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 อู้จะตาย
ตากีเต็มตากี เต็มตากีเต็มตากีเต็มเฮ้ยเหี้ย
เอาเลยตวง
กัดมันกัดมัน
ยัด damage เต็มตากี
กัดมัน
เอาไปเอาดิ
กูไม่รู้มันจะไปทางไหนกูมึน
กูเอานะถ้างั้นนะมึงช้าอย่างเงี้ย
เอาไว้เอาดิเอาได้เอา
เอาเร็วเร็วดิ
ปา
เต็มตากี
ไป
ตายกูอีกแล้ว
คิวรัวๆ
เอาไปเถอะ
โอ้โหอันตี
โอ้ยกระตุกอะเนี่ย frame rate เหลือ10เองอะ
เหลือ16
เต็มซากี
ช่วงนี้ถ้าเห็นผมไม่ค่อยอัพคลิปไม่ต้องแปลก ไม่มีของ
ไม่มีกล่อง เอ้ย frame rate เด้งแล้วเว้ยมาอยู่เฉยๆ
ไม่มีของ
frame rate เด้ง
เข้าเลยเข้าเลยป้อมเนี่ย
เต็มซาก
โอ้ยอันตีอันีตี
งั้นเดี๋ยวผมขอปรับภาพแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดีมาดี
โอเคผมลองปรับภาพให้ต่ำลงนะ frame rate เลยพุ่งเลยทีเดียวเชียว
ตัน
มา
จัดเป้าเต็มซากี
ulti เลยเหรอซัน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอา
โอ้โหเขาฟ้ามืดมน
กระทืบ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 
พูดมัว เอาดิ
ยัง
กระทืบ
เอาดิ
ไม่รี
ดักหน้าดักหน้าตายตายตาย
เต็มซากี
ตายตายโอ้โหตายตวง
ตายตายตวง
เต็มซากี
บาย
ต้องเอาตัวเข้าแรกเว้ย
เต็มซากีเลย
มาแทนมาแทนมาสมาชิกใหม่ในแบ็กบัตมาเลย
มาแล้วมาเร็วมาเร็วอันตีผมเสร็จแล้ว
เอาเลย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 อันสี่เอ้ยอันตีไม่มีอันตีไม่มี
เฮ้ยเอ้ยกลางสองแล้วเจ๊ โปรดกลับไปกันกลางด้วยฆ่าตัวนี้เสร็จ
เอาเลยเลยเลย
กัน
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
เต็มซากีเลย
ขอ ต้องได้คิวต้องได้คิวต้องได้คิวเฮ้ยปล่อยไฟ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คือแบบ
ใส่เอฟแน่ตาย
กูเพิ่งหัดเล่น
อีกำ
LL เนี่ยกูยังไม่รู้ของทำอะไรได้บ้าง
เออนะลืมบอกว่าสารเชอร์เพิ่งหัดเล่นแล้วก็ดีจ้าด้วยใช่ปะ
ไม่
ดีจ้ามาเล่นมานานแล้ว
อ๋อเล่นมานานแล้ว
มึงดันป้อมกูเหรอ
เฮ้ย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 แอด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 
เดี๋ยวกูจัดให้มึงเต็มซากีเลยเต็มซากีกี้มานอฟ
ได้
กี้มานอฟ
ฟิวแบบ <laughs> ไม่ทันโน
เหี้ยแทนแม่งไอ้เหี้ยแทน
เฮ้ยจะปุ๊บฟิวไม่ทันอีกโอ้
โอ ย
เสียใจว่ะ
โอ้ย
โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ยเต็มซากี
โอ้ยโอ้ยตวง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 คนรัดแบบนี้ต้องโดนอะไรวะตวง
รี
report
อะไร
กี
ไม่เขาไม่เอานะ
ไม่ต้องมึงโดนแน่นอนจุดนี้
อย่าถามนะทำไมถึง report กันนะผม report ทุกคน
มัน report
คุณโตเป็น
ไม่มีเลย
ทุกคนนั่นแหละ
คนคิด
รีพอร์ตแบบเต็มซากี
โอ้ยวอล
คุณถามว่าคุณโตเป็นไงครับในการ report คนครับรู้สึกไงบ้าง
สนุกจูเวย
สนุก ปัญญาอ่อนนี่ไหว
ไม่ว่าจะอ่อนอย่าเรียกผมบี้
เย็ดเย็ด
เดี๋ยวเท่สโลแกน
เราต้องเต็มซาก
ไม่ปัญญาอ่อนอย่าเรียกโบบี
ี
ผมบอกถ้ากูไม่ปัญญาอ่อนมึงอย่าเรียกกูว่าคนเว้ย
เอาไอ้ตันไอ้ตันไอ้ตันจะมาเอาไอ้ตันแล้วไอ้ตันจะมาเอาไอ้ตัน
อันนี้นะครับ เอาอาเชอร์อาเชอร์อาเชอร์เอา
ไอ้ตันเอาไอ้ตันเต็มซากีเต็มซากีกี้มันเนาะ
แทนกูบอกตรงกูเกลียดมึงว่ะ
อะไร
นั่นอ่ะมันได้หมดเลยทุกตัว
พี่หมีเพชรนั้นป๊อปหมีพี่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 หมี
หมี
หมีหอย
คิวมี
พี่หมีตายหาแล้วพี่หมีพี่หมี
หมีอื้อ กูจะตายตามหมีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่หมีบอกเต็มตากี
คือเหี้ยอะไรวะ
เต็มตากี
อีมานอฟเหรอ
เต็มสกีคืออะไรวะกูยังไม่เข้าใจเลย
โอ้เชี่ยวาวิกวาวิกไม่
ไม่ต้องเข้าใจบ้างก็ได้
โอ้ยเออหิวหิว
ไม่ไม่ <laughs>
เอ
บางสิ่งบางอย่างมึงไม่ต้องเข้าใจมันก็ได้
อไป
ลืมไปตัวมันเป็นคนไม่มีเหตุผลเว้ย
เอาดีเอาดีแทนแทนเอาดีแทน
ดูดซ่วม
เออแทนเอาแทนเอาแทน
เยี่ยม โอ้ยโดน
เอา
เฮ้ยตัว
ก็บิน
เอาเอา
นี้มันสายต้องออกอะไรบ้างวะ
เต็มสกี
ฮะ
กลับแล้วกลับแล้วกู
ตัวนี้ไม่ต้องออกอะไรบ้างวะกูไม่รู้ออกมั่วแล้ว
damage มั้งไม่รู้สิเพราะว่าไม่เคยเล่น
damage กับความเร็วอะ critical กับความเร็วรู้สึก
ทางแม่ง
อาณาหมดว่ะกลับ
กูไม่สนใจอะ
Transformer โอ
พอดีว่ากูเป็นคนอิน้ดี้เว้ย
พัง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 พึ่ง
ไปเล่นสายอะไรกูออกตรงข้ามหมดอะ
เขาเรียกว่าเทคนิคการต่อสู้แบบเต็มสกี
โอ้เริ่มรำคาญ
กูเริ่มรำคาญเต็มสกีแล้วอย่าเตะแม่งมากเลย
โอ้ยอย่าตีกูเลยกู
อยากเตะเต็มสกีแล้ว
<laughs>
แล้วมึงไม่รู้ว่ากูเตะมึงไม่ได้
อาจจะ
อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวป้อมกลางแตกได้ไงเนี่ยโอ้ตายแล้วใครดูกลางเนี่ย
ก็ไม่มีใครดันกาไปอบนอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยบนมีมิดฟอร์กับบอบิกว่ะ
ใครแม่งไปใครแม่งดูกลางวะแม่งหน้าตาดีว่ะ
ที่ ทุย
เออ
<laughs>
ตัวมึงมาบนด่วนเลยตัว
กูกำลัง
เฮ้ยมิกูตาเนี่ย
ย่ำไปเต็มสักทีเลย
มิกูหน้าตาดีนะเนี่ยเอ้ย frame rate ตกแยะ อ้อป่วยขนาดปรับภาพตันยังตก
อีมโน
มันจะตกเป็นหลินหุ้ยไป
ช่วง ขอบคุณ
อย่างงง
บอบิกเลือดเยอะจุง
แม่งกระตุกจริงเนี่ย
เดี๋ยว มึงเจอสัตว์ประหลาดเต็มซากี
เดี๋ยวมึงจะโดน report แบบเต็มสกี
ดี ดีดีจ้าโดนคิวอีกแล้วอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เอ้ย เอ้ย
เมื่อกี้ผมนิ้วไปหน่อย
โอ้โหไปตายซะนู่น เอาซะลึกเลย
อ้อม
เอาไป
มันไม่มีป้อม
กูลืมโทษ
ไม่เอาอ่ะ อืออือ คิว
ตัน
เต็ม
รัวๆ
ขอแดกหัว
ซากีแดกไปเลยกูให้
อร่อย
โอ้ยคง
อร่อยจุกเบย
เดี๋ยวรอ17 เมษายนนะกูจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
รอสักวันนะเดี๋ยวกูจะซื้อคอมใหม่ไม่ไหวแล้ว
อันก็
ไม่ไหวแล้ว
มึงรอคอมมึงอยู่ไม่ใช่หรือ
นั่นสิ เหี้ยแม่งน่าซื้อไม้ขวัญเอ้ยน่าเล่นไม้ขวัญ
โอ้ยกระตุกว่ะ
เฮ้ยไปกลาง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 
เอ้ยม
พี่โอน่าจะไหวแหละ
หมีพี่หมีเพชรป๊อป
ไอ้แทนที่อยู่ไม่ต้องไปก็ได้
เอาดิแทนพุ่งดิพุ่งดิพุ่ง
ไม่รู้กูมาถึงแล้วนั่นแหละกลับ เฮ้ยตันไอ้รูตูด
อ้าวมึงด่ากูเหรอ
เอาแล้วพุ่งแล้ว
ไอ้รูตูดไอ้รูตูดไอ้รูตูด
เอาวอลวิกก่อนดีกว่าตัววอลวิกก่อน
ไอ้รูตูด
Asshole
ไอ้รูตูด
what the fuck
ไอ้รูตูด
อันติแม่งเลยสัตว์เอ้ยว้ายได้มาเลยมึง
ไอ้กูนะ
อาจจะ
โอ้โหตัว
โอ้ยเจ็บตัวเลย ขอบคุณมากหน่วย support
เฮ้ยป้อมป้อม
เปี้ยงเต็มซากี
เฮ้ยวอลวิกมา
ก็ไม่บอกว่าไม่มีคลิปกูกระตุกอยู่
อื
แทน
ไปงานนี้แทนเอาหน้าไปเลยไป
เฮ้ยลีโอนี่ลีโอนูลีโอนั่น
คือคลิปวิดีโอตั้งนะกระดมรีพอร์ต
งั้นก็ดม report
โอ้ยเต็มซากีเลย
แล้วใครพีทีฮีโร่ล่ะแชมเปี้ยนสิอึก
อุ้ย
อู้ยไปแล้วบาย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 วิ่งวิ่ง
โอ้ชิ
ขอคิวเต็มสกี
ไฟ ลุกขึ้นเดือจ้า
กูกระตุกกูก็เอ้ยเมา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 
จัดเป้าจัดเป้า
เฮ้ย
กูไม่จัดอ่ะ
โอ้ยไม่กูไม่จัด ลีโอน่าช่วยเอาพิษมาให้ข้ากินเถิด รู้สึกแค่ฮิวด้วยกระแสเพลงมันจะไม่พอ
ไปละบาย
โอ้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 ไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
ของงาบเลยได้ไหม
ช่วยกูก่อน
ทันกูช่วยมือเนี่ยเต็มซากี
ผมไปสกีที่อื่นเถอะไป
เริ่มรำคาญคำว่าสกี
กูกำลังจะโตขึ้น
ใครก็ได้เตะแม่งออกจาก PSD
มา
โอ้ยไม่เออ
เรียบร้อย
บาย เฮ้ยกูตายยังวะกูยังไม่ตายเลยโอ้โหแต่
ไม่เต็มสกีก็ได้
assist แม่งอย่างเดียวเลย
ด่านนี้รู้สึก
ไทย
ผมไม่ค่อยได้คิวเท่าไหร่ด่านนี้
เต็มซบี้
ใครเอ้ยใคร report ยกมือใคร
ที่เป็นเม็ด เอาหลุด
report แทนบ้างยกมือ
แมวเนอะ อย่ารีบสิ
แม่งบอกว่า kill ไม่มากแต่15ตัวนี่คือส้นตึกอะไร
เกาะและต้านทานเวทเพิ่มขึ้นอ๋อพลังของพิน แค่เสียงเพลงมันบรรเทาผมไม่ได้พี่มันต้องกินทั้งอันเลย น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
เอ้ยแท้ไอ้ดีจ้าขอความช่วยเหลือ
ไอ้ท่านออกจากเกม
อ้าวซัน
เนี่ยมาแล้ว
เลยเหรอ
เน็ตหลุด
อุ้ยเน็ตแหลก
เรียบร้อยไปแล้วไปรับกลับมา
อ้าวไม่บวกกันเลย
เชื่อมต่ออีกครั้งนึงแล้ว
สวัสดีครับซันครับ
เอาไงดีพี่โอ๊ค จัด
เปิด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 สิ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เออ
เอาไม่โดน
มา
เออโซน่าใส่คิวโซน่าใส่คิวเออ
จัดไป ชีฟต่อเรายาว
เมื่อกี้ไม่อายาไม่บวกเลยอ่ะ
ดีจ้าดีจ้าไปไหนดี
เฮ้ย
จ้า
วอวิก
เอาดิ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 
ดีจ้า ดีจ้ายืนดูเราตายอ่ะ
ใส่ไฟลัดใส่ไฟลัดใส่ไฟลัดจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าเออไม่ได้ขอบคุณ
เรียบร้อยเอ้าพี่หมีเพชรป๊อปเด็กดอกเด็กดอกเด็กดอกมากับแม่มัน แม่มัน
แม่แม่แม่ส้มอีส้ม
เฮ้ยทำไมรู้สึกแม่มีหลายตัวจังวะเฮ้ย
แม่มันเป็นเด็กมันเป็นเด็กมีปม แม่มันเยอะ
โหพ่อมึงได้หลายคนมากเลยสัตว์
มันเป็นเด็กมีปม
<laughs> โอ้ยป้อมเฮียขอบคุณนี่สัตว์
กูหลบได้เว้ยดิจิตอลไอ้เหี้ยอยู่ข้างในทำไมอะไรดี
อ่ะ bye bye
โชคดีนะนี่กูจะช่วยเหรอมึงเต็มที่
ไอ้ motherfucker
เรามาดูซ้ายครับ movement
นี่ไง
เรียบร้อย ดับ
โดนตัวเองฆ่าตายว่ะ
ฆ่า
bye
โดนตูดโดนตูดฆ่า
แอสโหทุย เฮ้ยเอา rune เอา rune เอา rune
เจ้าเหรอ
พี่อยากได้พี่อยากได้มานะพี่จะได้รี
โอ้จัดให้พี่
มา
จัดให้แบบเต็มสกีเลย
กูเริ่มรำคาญตะกี้แล้วตอนนี้
อ้าวแล้วทำไมกูได้
ครับ
ศาสตร์
อ้าวตวง
อะไรอ่ะ
ขอโทษ
ไม่ไป
โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย frame rate ตกจริงแน่วันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
ไหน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 ดีจ้าดีจ้าตรงกลาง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 
หนี
ตรงกลางไปกลางก่อนแล้วเร็วๆเลย
ดีจ้าเอ้ย
ดีจ้าร้องอู้หูนี่หันไปดูทันที
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตามด้วย
มากันเป็นขบวน
เฮ้ยตัวมึงเปิดเลย
บาเลตบาเลต
มึงเปิดสิครับ
มาอีหมาอีหมาดอก อียาฆ่ายาตาหมาแดง
เอ้ย
หมุนไปดีจ้าหมุนไปหมุนไป
จัดไป
ไปไปไปคิวคิวคิว
ไปไปไป
ไปไปไปลุกขึ้นเถอะจ้า
โจโจ
โจโจด้วยเกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้อะแรปเอกแรปเอกเขาแรปหน้าใส
ไม่รู้ โอ้โหเป็นไงปินอยู่มาเฮสไซลาว
เอาดีแทงป้อมดิเอ้ยเอ้ยไม่ให้กูแทงได้ไงเนี่ยโอ้ตายแล
สปินก็เซล เออ้ตัวมึงเลือดเยอะมึงไม่รู้เรื่องเลย
ว
พี่แกเข้าไปก่อนคนแรกเลยอะ
ควายเอ้ย
ไป
ไอ้ยาด่านนี้คิวน้อยเลย
ถ่ายดิ
รู้สึกตานี้เริ่มรีบจบจุงเบย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสวนอุ้ยอุ้ยโดนหมัดขวาเข้ามา
โอ้ย frame rate เหลือ 5คลิปนี้แม่งกระตุกจริงๆนะขออภัยขออภัย
เฮ้ยมาแล้ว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 เจ๊มาแล้วเจ๊เจ๊เจ๊มาแล้วเจ๊
bye ใครอยู่ในนู้นก็ bye ไปก่อน
ช่วย
ดีนะว่ารอบนี้ไม่มีสวัย
ถ้ามีสวัสดีหมายเลย
อยากรู้นะว่าสวายคืออะไรเดี๋ยวรอคลิปของซานอาเชอร์นะ
ถ้าอยากรู้ก็ช่างมันเถอะครับ ไปคืออาจารย์ที่โรงเรียนผม แม่งขายมากเลย
แล้วมึงจะพูดทำมะเขืออะไรเดี๋ยวอาจารย์เขาว่าเห็นคลิปเดี๋ยวมึงก็บรรลัยหมาหรอก
โอ้โหเขาไม่
โอ้โหอาจารย์อย่างนั้นเล่นเฟซบุ๊กให้50 บาท
เฮ้ยเขาเล่นนะเว้ยตัวไม่รู้เหรอ ตัวมึงเอา50 บาทมาให้กูเลยเดี๋ยววันนี้เร็วเร็ว ก่อนกูจะตายเอื้อ
กูไม่ได้บอกว่าจะให้ใครจะให้ตัวเอง
สิ้นชีพ
กูมองว่ามึงคนเดียว
กูกระตุกอ่ะกูเสียใจเนี่ย
เอาไปหนึ่งตัวไปเต็มส้นตีน
อืม
อ่ะป้อม
กลับบ้านเถิดหมู่เฮา
โอ้ยกระตุกจริงๆเนี่ย frame rate เหลือ9เอง โคตรกระตุกอ่ะ
กลับบ้านกันเถอะเฮา
ต้องเข้าใจทางบ้านเขาเป็นเด็กมีปมเว้ย เดี๋ยวว่าวะ
เอ้ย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 ล่าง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 
เด็ก
เฮ้ยมึงอย่าเงียบกันดิ
ไปแล้วไปแล้ว
มึงเงียบกันนี่กูนึกว่ากูหลุด
ฮะ
ไม่ได้เงี้ยไม่คือมึงแป๊กไงเก็ตปะ
โอ้โห พอกูปุ๊บ
มันจะแป๊กไม่ได้แป๊กเขาเรียกว่าไม่ฮา
นั่นแหละ
เหมือนกันอะ
เฮ้ย frame rate โต๊ะเด้งแล้วอู้ดีใจ
เขาเรียกแป๊กกว่าเดิม
frame rate อยู่36 อู้ดีใจ
เฮ้ยไปเอาวอลวิกก่อนไหมครับ
มึงปากหวานให้กูสิครับ
มุกไม่เอาพาเพื่อนเครียด
กูอยู่อ๋อ ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาล่าง
เฮ้ยกลาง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 
กูถึงบอกไปเอาวอลวิกไหมเนี่ยฮะโอ้ยเหี้ยนี่
ไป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  วอลวิกนี่แล้ว
เปิดแล้วกูเปิดให้เต็มซากีเลย
เอา
แข็งสุดๆอ่ะ
มา มา
เออ
เอ้ย
เอาไม่ปั่นเดียวแม่งเลือดเต็มเลย
เอ้ย เอ้ย
กระทืบดิกระทืบดิทืบทืบ
แล้วมาเอากูทำไมเนี่ยฮะวอลวิกเอานี่ไป ฝนตกไหมล่ะมึง
ไม่ทันโอ้ตายโอ้ย
แดกถั่ว
เกลียดมึงแทน
report เถอะ
สุกก็ได้ว่าแก้เครียด
กูเกลียดมึงแทน
เป็นอาหารที่อร่อย
อะไร
กูกระตุกแค่นั้นแหละนะวันนี้น
กูเกลียดมึงแทน
เอาเด็กเด็ก
ะ
กระทืบดักหน้าเด็กซะหน่อยเด็กตายหาแล้วบนบนบนเอ้ยเอานี่ก่อนดีกว่าแม่งดีลิเวอรี่ใช่ไหม ดีลิเวอรี่ดีลิเวอรี่
แมว
นั่น
ซาก
ต่างคนต่าง
ี
นาน
รักขอบคุณเถอะ
มาเถอะมากี้มานอบกี้มานอบแล้วกี้มานอบ
อะไรของแม่งวะ
ไม่รู้ตอนนี้
ไม่ทัน
ไม่ใช่สามคนแล้ว
อะไรเนี่ย
ไปมึงแทงเลย
แทนถ้ามึงอีกตัวเดียวนะแทนนะ
จัดให้พี่ มาจัดมา
แทนถ้ามึงอีกตัวเดียวนะแทนนะ
เฮ้ยนี่จบเถอะกูว่ากูคลิปแหลกว่ะเหี้ยคลิปนี้บอกตรงเลย
อะไร
เออ
เต็มสกี
ตัวแล้ว
ใครแฟดอะใครแฟดเมื่อกี้ ใครแฟด
ตัวเท่าถามนี่แหละ
ไม่รู้
เมื่อกี้ใครแฟดรู้สึกว่าแฟดดังแป๊กเลยอะ
ผมนี่แหละ ฮะ
กู assist 19เหี้ยตั้งชื่อคลิปอะไรดีวะเนี่ย assist เอาโล่
ระดม report
ระดม report
เย้ได้คิวเฉยงงแป๊บ
เฮ้ยแอดวิดฟอร์แอดวิดฟอร์
แอสโฮ
ว้าวว้าวก็เต็มตากี
นี่แอดอีกตัวหนึ่งเร็ว ไม่
บิกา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 อ๋อบิกา
กูต้องได้ เฮ้ย
ไม่รู้ว่าไม่สด
มานาหมดอะเลือดก็หมด
ไม่บ้า
วอวิก
รู้สึกว่าคลิปนี้
ช่วงนี้ไม่บ้าคิว
ดีจ้าจะไม่พูดเลย
นี่ว่าเงียบดีจาทำไม เงียบทำดีจา
ดีจ้าจะไม่ทน
ไม่ ให้ดีจ้าพูดดีจ้าพูด
ไอตัวสั่นมากับหนาวเลยตอนวาร์ปกลับ
มันเป็นสัตว์ประหลาดอามาเกดอน
อันนี้
เราจะบอกว่าทำไมดีจ้าไม่ได้พูดหรือปะพวกเราแย่งพูดหมดอะ
ไม่ปกติมันก็ไม่พูดอยู่แล้ว
ตัวต้ม
ในคลิปเพเดผมอะ ไอ้เหี้ยนี่นักเงียบย่อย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 ยันยง
สงสัยตั้งใจเล่นสินะ เอ้ยเร็ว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 ดันดิ
ดันดีดันเจียน
ดัน จะเข้าหรือจะออก
ดันดิ
เฮ้ยเฮียมันเข้ามาไม่ได้ดู
ดันเข้าสิโอ้ย ป้อมตายเลยโถ
เรียบร้อยดันออกมาหนึ่งตัว ดันเข้าไปหนึ่งตัว
อู้เปิดโลหนี
ดันไปอีกหนึ่งป้อม
เปิดโล่หนีด้วย
โอ้ยวอบิก
กลัวอะไรแล้วไม่กลัวแล้ว
มาแล
กูกลัวอยู่คนเดีย้วเนี่ยเฮีย
ไม่ไหว
วให้ทายเลือดเท่าไหร่
เอา
ไม่ถ่าย
เอาดีวาวิก็เอาดิ
จบเลยจบเลย โอเคนะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปที่กระตุกกระตุกแบบนี้นะก็ฝากไลค์บวก
วาวิไม่กลัว
sub ด้วยละกันนะ
มาดิเฮ้ยโอ้ทำไมป้อมไม่ตีกู
โอเค
ฝากไลค์บวก sub ให้กับ The Black Blood ด้วยนะขอบคุณคุณซันอาเชอร์คุณดีจ้าคุณแทนและคุณตวงด้วยนะที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้
ไอ้แทนมันต้องขอบคุณมันเนี่ยแม่งร้านหมดเลย
<laughs> แล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะแล้วก็สามารถจอยกลุ่มได้อาจจะพูดอะไร
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการถ่ายวิธีกรรมระดม report ไอแทนก่อน
โอเค นะตัดคลิปแป๊บเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บยังวะ โอเคนะนี่คือการ
ระดม report
report คุณแทนนะครับ
ก็หาร้านบ่อยอะ
จัดไปให้ไป
ก็อ่านแล้วไปครับนี่ครับโซเดนลอร์ดอะใช่ปะอ่านว่าอะไรวะ
พฤติกรรมไม่เหมาะสม
โซดาลอด
โซดาลอร์ดนะครับก็นะเลือกหมอนะครับพฤติกรรมไม่เหมาะสม
จัดไป
ทำกิริยาไม่เหมาะสมด้วยเดี๋ยวใส่ข้อคิดเห็น
ไม่ ไอ้แทนเพื่อนกูเว้ยกูไม่ report แต่กูจะคิด
ลาส
ร้ายกู
เพื่อน เยอะเกิน
จังเบยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันโดนแบนจริง
ไป
เฮ้ย
ส่งรายงานครับโอเคครับรายงานนี้ได้ถูกส่ง
เราไม่ได้รัก เราไม่ได้ล้านขนาดนั้น
ไปยังศาลแล้วเพื่อดำเนินการตัดสินโอเค
จัดไป
เราคิว30เอง
อันนี้เป็นการละเล่นกันนะ
เองพี่มึงอะ
ถ้า GM มาดูคลิปนี้ก็อย่าตกใจนะเป็นการเล่นกับพวกผมอย่างเงี้ยฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
โอเคโอเคนั่นตอน
เรียกกันอาหาครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าถ้าแบนจริงได้ก็ดีนะโทษทีโอเค
กูเพิ่งสังเกต
ฮะ
ดีจาไม่ออกรองเท้าเลย What
เจ็ดเค
ไอ้จาไม่ออกอะไรเนี่ย
ออกขวานจอกเกาะสองอันออกรอง
ไอ้จาไม่โหดจัด
โอ้โห slow motion
สายตี โอเคครับนั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายแจ้
ครับ
บาย